กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ลิ้นพันลิ้นพัน วันนี้เราอยู่กันในเกมของ Fishing Gods นะครับผมซึ่งวันนี้เราลดงบมาที่งบพันเดียวพออ่าเห็นไหม คือเรา save ไปแล้วอ่าเป็นไง คือมันเป็นมันเป็นแผนเป็นแผนเราต้อง save ไว้เข้าใจปะไม่งั้น เราจะอาจแบบถูกความโลภเข้าครอบงำนั่นคือการโถมเข้าไปอ่าแล้วเราก็จะเรียบร้อยตัวกระเจยกระจาย <laughs> ซึ่งวันนี้ครับผมผมไม่เล่น ปลาเล็กแต่ว่ามาเล่นปลาทองล้วนๆ เรียกว่าปลาทอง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 แปะเต็มหน้าหมดเลยเออในห้อง Expert นะครับผม ซึ่งทำไมต้องเลือก Fishing Gods นะครับผมต้องบอกเลยว่า เกมไอ้นี่มันไม่มี <laughs> เราก็เลยต้องเลือก Fishing Gods อ่ะเราจะใส่แต่ปลาทองเนี่ยเราต้องมีเทคนิคด้วยไม่ใช่จะใส่เลยก็ได้นี่อ้าวเฮ้ยมาว่ะ เท่ว่ะ อ๋อเท่ระเบิดไปเลย อ่ะจริงๆแล้วก็ใส่ได้เออจริงๆก็ใส่กลับมาได้แหละแต่ว่าเนี่ย อีกตัวดิ เท่นะ เฮ้ย เฮ้ย โห อ่าสงสัยเทคนิคไม่ต้องแล้วใส่แม่งอย่างนี้เลย เจ๋งเลยอะ <laughs> โยกไปก่อน อืมอืมไม่มาแล้วอ๋อน่าจะฟุกช่วงแรก น่าจะฟุกแหละ อืมลดดีกว่า สามพอ อ่า เทคนิคในการเล่นปลาทองเนี่ยโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะสามเนี่ยสองแล้วกันโอ้ <laughs> เทคนิคในการเล่นปลาทองไม่จบสักที คือวิธีจะเล่นเนี่ยคือแน่นอนครับปลาทองเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ย พี่แกหนานะเออพี่แกค่อนข้างหนา ไม่ได้ก็จะมากันง่ายๆแต่ถ้ามาก็คือมาแบบ very good เลยเออ very good เลยเอานิ้วโป้งมาเลยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นผมว่าเราต้องหาเครื่องทุ่นแรงก่อน อ่า เครื่องทุ่นแรงเราเป็นอะไรเหรอ อ้าวไปแล้ว มันก็คือการเล่นแบบทะเลเพลิงก่อนเราต้องชิงทะเลเพลิงมาให้ได้ก่อนสักหนึ่งกระบอก อ่าเข้าใจปะ แล้วเราแบบเอาไปต่อเราลุยต่อได้เลย คือถ้าทะเลเพลิงมาก็คือเรื่องจบเรื่องเจ้าเออ กินน้ำแป๊บหนึ่ง คือหลายคนอาจจะเห็นผมเล่นหลายรอบแล้วกับอ่าการใช้เทคนิคที่แบบ ยิงทะเลเพลิงแล้วอัดปลาทองเนี่ยอ่ะอ่ะอันนี้เคยเห็นแล้วก็แบบมาละแบบสุดๆเออก็มีแล้วก็จะเป็นยิงบงยิงบอสอะไรพวกเนี้ยผมชอบใช้ในการเล่นแบบนั้นมากกว่า คือได้ปุ๊บใส่แม่งมาเลยตัวเดียวอ่ะมาคือมาไม่มาก็คือศูนย์ไปเลย <laughs> แต่หลายคนก็เล่นแตกต่างกันไปอ่ะบางคนทะเลเพลิงมาก็อาจจะ ยิง ได้หลายตัวอ่าเพื่อลดอัตรายิงธรรมดานั่นเองก็ไม่มีอะไรแต่สำหรับผมก็คือผมว่าแบบนั้นเจ๋งกว่าอ่าแล้วแต่คนคิดนะอันนี้คือแล้วแต่คนคิดแล้วแต่คนใช้แต่ผมเนี่ย นี่เลย เราต้องเอาอันนี้มาให้ได้ก่อน โอ้ พี่แกก็โอ้โหเขาเริ่มกันโอเค มาถ้าทะเลเพลิงมาอ่ะ เราเนี่ยเริ่มมีแบบเรามีของแบบเรียกว่าของฟรีอืม เยอะๆหน่อย เจ๋งเลยเอามาเพิ่มดิ เอาเพิ่มดิ ทะเลเพลิงกับทะเลเพลิง โอ้โห ไอ้น้อง <laughs> ทะเลเพลิงห่วยแตกมากวันนี้ทะเลเพลิงห่วยแตกมาก ไม่ work ทะเลเพลิงคือไม่ work แล้วอืม จริงๆก็อัดไปก็ได้นะแบบใส่ไปเลยอะ ใส่ไปเลยให้หน้ามันชุงให้มันชากันเลยเออ อ่าแล้วใส่ไป ใส่ไป ไม่มาจริงอะ ไม่มากูหน้าแตกเลยนะทะเลเพลิงมา เฮียนี่สิ สุดสุด มีคนได้ มีคนได้มึงแต่กูไม่ได้ โอ้โหโอเค ก็ยังพอถูถูไถไถไปได้อยู่ถ้า แต่โอ้โห นายล้าฉันอย่างนั้นเหรอ นั่นมันทะเลเพลิงที่ฉันจองไว้ตั้งแต่นานแล้วนะ โอ้กดไปแปดสิบนะอ่ะเนี่ยเห็นปะบางคนก็จะเล่นแบบนี้เออ อาจจะแบบ โยกกันหน่อยอะไรพวกนี้สำหรับผมก็คือจี้แม่งเลย อู้ ได้บาย ไม่มีปัญหา หุ้ยของนายด้วยปูวงล้อปูวงล้อจับตา จับตาดูปูวงล้อเอ้ยเจ็ดสิบไม่เลว โอ้โหแต่ก็คงจะรู้ทันเราหรือเปล่านะเออ อะไรมาทองอ้วน สุดตัวเนี้ยถ้ามาคือสุด ถ้ามาคือสุด เชื่อไม่มาวะ ทองอ้วนไม่มาวะเฮ้ย ยังคงความตึง ดึงเชงกันอยู่เหมือนเดิม อือหือ พี่แกก็เอาสุดเหมือนกันนะเนี่ยแปดสิบโอ้โห กูใส่หน้าแทบไม่มึงให้กูแปดสิบ อยากจะน้ำตาลเล็ก ผมก็ทำจะทำให้มันดีที่สุดแล้วกัน ไปกันเรื่อยๆอย่าไปถอย สู้มันเข้าไป แม่งเฟดอีกแล้ว หายแกอืมรอแป๊บนะรอแป๊บรอแป๊บ มา มามึงเอาเด้ เอาปะล่ะมา ยกสามยกสี่ไม่ถอยเว้ย มาของฟรีเราต้องได้ฮะไอ้ชี้มึงมึงโอ้โห มึงโอ้โหมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยจะไปแล้ว มาตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เราต้องใส่ต้องใส่กับปลาทองแล้วนะเออต้องใส่กับปลาทองแล้วนะ โอ้เจ๋งเลยเดี๋ยวนะหาหาตัวที่มันแพงๆหน่อยดิ ผมไม่อยากตัวนี้มันถูกอะ เนี่ยแล้วมันก็ไม่มามันก็เสียเสียเปล่านี่เลยได้อยู่ตัวเนี้ย เฮ้ย มาดิ ไอ้หนู ไอ้หนูโอ้แปดสิบ กูซึ้งเลย น้ำตากูซึมเลยเจอจังหวะนี้เข้าไป เอาดิเอาดิเอาดิ กูเล่นมานานแล้วกูจ้องฟันมานานแล้วแต่มึงไม่มาสักที จะหมดก่อนซะมั้ง โอ้โห ใครก็ได้แต่ไม่ใช่กูเมื่อกี้ เจ็บทุกดอกบอกเพื่อนรักอือหือเค เค ได้เวลาฮีโร่แล้วสินะ จังหวะที่ที่รอคอย รอคอยกันมานานมา มาดิ เรารอคอยกันมานานอ้าว แห้วแดดเลย ไง ทะเลเพลิงแม่งไม่ขึ้นวะ มาดิเออ ผ่านตาพี่หน่อยดิ ผ่านตาผ่านใจ คิดว่าหมาปะ พี่คิดว่าหมาปะครับ ผมเรื่อยๆอ่ะ ผมโถมหมดเลยตัวเนี้ยให้พี่หมดเลย พี่คิดว่าพี่จะมาไหมฮะ ต้องสัมภาษณ์จากปากเปล่าไหมฮะพี่จะมาหรือเปล่า หรือพี่ก้าวสุดเหมือนกันนะครับ พี่ก้าวสุดเหมือนกันนะครับ ส้นตีนนะฮะโอ้โหสุดครับ สุดครับกูไปครับ มึงไม่มากูไปครับเจอกันครับ มึงเส้นสุดเลยครับ <laughs> เมื่อกี้คือมึงเล่นสุดเลยครับอือหือ เคก็ปลาทองอย่างเดียววันนี้ถึงว่า ค่อนข้างเฟล แต่ว่ายากจริงฮะผมบอกเลย <laughs> มันยากไงเออเข้าใจไหมว่าเฮ้ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบ อ่า drop หนักอืมเพราะฉะนั้นก็ต้องยากเป็นธรรมดาแต่ว่า มัน drop ให้เราก็ถือโอเคนะแต่ว่า มันมันมัน เราเสียกับมันไอ้นี่ไปเยอะมากอืม ถึงจะได้ทะเลเพลิงมาช่วยแต่ก็ทะเลเพลิงก็บางทีก็คุ้มหรือไม่คุ้มก็แบบ โอ้คาดเดายากเหมือนกันครับ เออแต่ก็ก็เล่นเป็นแนวๆให้ดูแล้วกันก็ประมาณนี้นะจริงๆถ้าเราแบบงบเยอะขนาดนี้เราใส่หนึ่งแล้วก็แบบชิวๆนะ ผมว่าน่าจะพอได้อยู่เหมือนกัน แต่ไอ้พวกพวกปลาทองมันต้องเล่นเยอะไงเออมันต้องเอาเยอะเข้าสู้แต่ถ้า อ่า ปรับปืนเยอะเนี่ย อันนี้ต้องเอาดวงเข้าสู้แล้ว เออ ก็สำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยกันครับสำหรับวันนี้ก็ไปไปนะครับ ถ้าไม่กด sub ไปพรมโอ้จะยิงหน้าล้อเล่นล้อเล่น
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.